สวัสดีจ้าทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองเก่านะคะ เป็นของเอ่อที่เมือง Porvoo นะคะ สถานที่เนี่ยเป็นเมืองเป็นเมืองเก่าแล้วก็ส่วนมากจะสร้างบ้านนะคะ กับไม้จากไม้หมดเลยนะคะ ทั้งหมดนี้จะเป็นเป็นไม้ส่วนมากจะเป็นไม้นะคะ อันนี้ก็เป็นไม้ด้านหลังนี้ก็เป็นไม้นะคะ วันนี้อากาศไม่ดีอากาศครึ้มนะคะทุกคน เป็นไม้หมดเลยนะคะ ข้างหลังก็เป็นไม้หมดเลยนะคะ ไหนดูด้านหน้านะคะ นี่ก็สร้างจากไม้หมดเลยนะคะ ส่วนมากก็เป็นไม้หมดเลยนะคะ วันนี้อากาศไม่ดีเท่าไหร่ก็จะดูครึ้มๆหน่อยนะคะทุกคน นะคะ นี่นะคะไอติม นี่นะคะ นี่นะคะส่วนมากทำจากไม้ทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้เป็นร้านกาแฟนะคะ น่ารักจ้ะ
Tuntuu, että me oltaisiin menossa vaikka Hesään tai Loviisaan.
แล้วก็ถนนทั้งหมดก็จะเป็นแบบนี้หมดเลยนะคะทุกคน นะคะ
Onko se Sini, Sini on suojeltu?
<laughs> ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกร้านกาแฟนะคะ นี่นะคะ นี่คือทางก็จะเป็น เป็นแบบนี้หมดเลยนะคะ นี่นี่คือนะคะ เป็นแบบนี้หมดเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโบสถ์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นภายในโบสถ์นะคะทุกคน